สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ของไตรมาสที่สองค่ะ เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนนะคะ ของชาวราศีเมษค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาถึง สิบเก้า เมษายนค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นดูดวงให้เฉพาะคุณสุภาพสตรีก่อนเนาะ เดี๋ยวสุภาพบุรุษจะตามมาอีกคลิปหนึ่งนะคะ พอดีมีคนแนะนำว่าให้ลองทำแยกดู เพราะอย่างบางทีแบบพอมันเป็นคลิปรวมเป็นราศีแล้วเนี่ย คุณผู้ชายเข้ามาดูแล้วเขาแบบตีความไม่ได้เขาไม่ค่อยเข้าใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเราแยกเป็นสุภาพบุรุษกับสุภาพสตรีเนี่ย มันก็จะเป็นการที่เจาะลึกลงดีเทลได้เยอะกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตั้งแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปปูก็จะทำคลิปให้ทั้งของสุภาพบุรุษแล้วก็ของสุภาพสตรีนะคะ ที่คลิปนี้ก็จะเป็นของสุภาพสตรีก่อนค่ะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ คุณผู้หญิงชาวราศีเมษเนี่ย ปูมีความรู้สึกว่าในไตรมาสที่สองอะค่ะ มัน มันมีอิทธิพลของการที่ เป็นความสัมพันธ์ที่ซ้อนทับ คุณปูรู้สึกว่าคุณนะคะ จะต้องไปเป็น มือที่สามในความสัมพันธ์ของใครสักคน นะคะ คือ คือมันจะเป็นลักษณะของถ้าคุณไม่ได้เป็นมือที่สามมันก็ต้องเป็นการที่ที่คบกันแบบหลบๆซ่อนๆ คือยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกถึงความอึดอัด มันรู้สึกได้ว่าบรรยากาศของไพ่มันจะเป็นเรื่องของความอึดอัด ความ ความไม่มีความสุข ความคิดมาก ความน้อยเนื้อต่ำใจอะค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ คือคุณต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ คุณต้องการที่จะเป็น first priority ของเขา คุณต้องการที่จะ เอ่อ ถูกให้ความสำ- สำคัญ คือ ถามว่าตัวเขาให้ความสำคัญคุณไหมเนี่ย ปูก็มองว่าเขาอะค่ะ ก็มี เขาก็ให้ความสำคัญคุณแหละ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนเจ้าชู้อะ เขาก็รู้จักที่จะ treat คุณให้คุณอยู่ในที่ที่ของคุณนะคะ ซึ่งมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามัน มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ ความสัมพันธ์ไม่สามารถที่จะก้าวต่อไป มันทำให้คุณเครียดมาก รู้สึกไร้ค่า รู้สึก น้อยใจ รู้สึกเป็นคน ที่ทำไมเราจะต้องมาอยู่ตรงนี้ เพราะคุณราศีเมษเป็นคนธาตุไฟ มีศักดิ์ศรี มีอีโก้ในตัวเองสูง มีความภาคภูมิใจในตัวเองสูง แต่พอมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย คุณมีความคิดที่จะเลิกที่จะจบเลยนะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าท้ายที่สุดแล้วอะ คุณก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยมือกับความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ เขาเป็นคนเจ้าชู้อะ ปูมองว่าคน คุณผู้ชายที่คุณเมษดิวอยู่ตอนนี้ เขาเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ แล้วเขาก็รู้จักทรีตคุณ ให้คุณรู้สึกว่าคุณอะยังสำคัญกับเขา แต่เขาไม่สามารถที่จะให้ เอ่อ สเตตัสที่ชัดเจนกับคุณได้นะคะ ภายนอกอะคุณก็ทำได้แต่แบบเป็นผู้หญิงเก่งอะ ทำงานไป ไม่ได้ยี่หระในเรื่องของความรักหรือสนใจอะไรมากนัก แต่ภายในของคุณอะปูมีความรู้สึกว่าคุณร้อนรุ่มมาก คุณมีความเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับนะคะ มีการน้อยใจเกิดขึ้น รวมทั้งหลายๆคนก็อาจจะเจอคำนินทาคำคอรหา หรือปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามาเยอะแยะมาก จนคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะอยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่าทำไงได้อะในสามเดือนนี้ปูยังไม่เห็นไพ่ของการเลิกรา แต่ว่ามันจะเป็นไพ่ของการที่ว่า อึดอัดแค่ไหนอะมันเราก็ยังแบบไปต่ออะค่ะ นะคะ สำหรับคนโสดเนาะไพ่ได้ไพ่ Past life relationship นะคะ You have known each other before มันหมายความว่าเออไพ่ใบนี้ค่ะ มันจะเป็นไพ่ของการที่ คุณอาจจะได้รู้จักกับใครสักคนมาก่อนหน้านี้ ถ้าไม่ได้รู้จักกันในชาตินี้ก็เป็นของชาติที่แล้ว อานุภาพของไพ่ใบนี้จะเป็น เป็นคนที่คุณจะต้องรู้สึกคุ้นเคยกันอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ มีความรู้สึกแบบสนิทชิดเชื้อกันอย่างที่ไม่เคยที่จะได้เอ่อรู้สึกกับใครมาก่อนนะคะ ทั้งๆที่เจอหน้ากันคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า อื้อหือ เหมือนรู้จักกันมานานแล้ว มีความเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันนะคะ ทีนี้เนี่ยไพ่ประกอบอะค่ะ ได้ไพ่ Nine of Cups หัวกลับนะคะ กับ The Star หัวกลับ แล้วก็ได้ Six of Pentacles ถ้าคุณได้เจอใครสักคนมาก่อน คนคนนี้จะต้องในอดีตนะคะ เขาจะต้องเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกเข็ดขยาดในเรื่องของความรัก แล้วเขาอาจจะกลับเข้ามาที่จะขอโอกาสของคุณอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ หรือไม่ตอนนี้คุณก็อาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาเข้ามา ที่ทำมาแบบว่าให้คุณรู้สึกคุ้นเคย ให้คุณรู้สึกชิน ให้คุณรู้สึกดีกับเขา แต่ว่าในใจลึกๆแล้วเนี่ยปูยังไม่อยากให้คุณไว้ใจคนคนนี้มากนะ เพราะว่ามันยังมีไพ่ของ The Fool เข้ามา แล้วก็ Nine of Pentacles หัวกลับเข้ามา มันยังเป็นลักษณะของการที่ว่าเขาก็ยังสนุก หรือว่าเล่นๆกับเขาอยู่อะค่ะ เขายังไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับเรา ได้ Six of Pentacles เข้ามาเนี่ย มันเป็นลักษณะของการที่แบบว่า ให้อยากให้แบบค่อยๆเรียนรู้กันไปก่อนนะคะเป็นเหมือนกับว่าถ้าเขาดีกับเราเราก็ดีตอบ ถ้าเขาแบบไม่ดีกับเราหรือห่างเหินกับเราหรือเข้ามาเอาเปรียบเราเนี่ย ก็อยากให้เราอะรู้รู้เท่าทันเขานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นได้ไพ่ The Star หัวกลับเข้ามา ไพ่ก็บอกว่าก็ยังไม่อยากให้ที่จะมองมองเขาในแง่ร้ายเกินไปค่ะ เพราะว่าคนคนนี้คนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็อาจจะแบบ ภายนอกเขาดูเจ้าชู้แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะดูจริงจัง เขาอาจจะเป็นคนที่จริงจังก็ได้ ยังไม่อยากให้ตัดสินใครในช่วงที่แรกเริ่มนะคะ แต่ว่าให้เราแบบเรียนรู้กันไปก่อนเนาะ แล้วหลังจากนี้ถ้าเขาจะดีไม่ดียังไงเนี่ย เขาก็จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมา แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะได้แบบ ไม่เสียใจทีหลังนะคะ เข้าใจที่ปูพูดไหมพูดง่ายๆก็คือว่าตอนนี้ค่ะ ได้ไพ่ past life relationship เนี่ย ปูคิดว่าจะต้องมีใครสักคนอะเข้ามาหาคุณแล้วแหละ ทีเนี้ยถ้าเขาไม่ใช่เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่หรือแฟนเก่าของคุณกลับเข้ามาในชีวิต ก็ต้องเป็นคู่เวรคู่กรรมของคุณมาจากชาติที่แล้ว ทีเนี้ยการกลับเข้ามาของเขาครั้งนี้เนี่ย อยากให้คุณแบบว่าใช้เวลาในการที่จะเออเรียนรู้เขากันไปก่อนนะคะ เนาะ เพราะว่า ด้วยบรรยากาศเนี่ยปูยังมีความรู้สึกว่า เขาอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะยังไม่คิดที่จะจริงจังกับเรานะคะ ก็เลยอยากให้แบบว่าใช้ วิจารณญาณใช้เอ่อ สติใช้เวลาในการเรียนรู้กันไปนะคะ อย่าเพิ่งแบบตัดสินใจอะไรให้มัน รวดเร็ว เพราะว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะแบบเครียดวิตกกังวลได้อะค่ะ อือฮึเนี่ยมีไพ่แบบเก้าดาบเข้ามาด้วยนะคะกับ The Moon คือมันยังเป็นลักษณะของการที่เราคิดมากคิดซ้ำคิดซ้อน ได้ เพราะฉะนั้นใช้เวลาในการที่เรียนรู้ใครสักคนให้มันดี มันก็จะเป็นการโปรเทคเราด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ มีคู่ มีคนคุย มีแฟนแล้วเนาะ หรือแต่งงานแล้วเนี่ยได้ไพ่ Let go of control issue ค่ะ อย่างที่ปูบอกว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันซ้อนทับ คือตอนนี้พอมันเกิดไพ่อย่างนี้มาปุ๊บเนี่ย ปูก็ไม่แน่ใจแล้วว่าเราไปซ้อนเขาหรือคนของเราอะไปซ้อนใครนะคะ แต่มันได้ไพ่แบบ Seven of Swords เข้ามาเนาะ ถึงสองใบอะ ปูคิดว่า ตัว เราหรือตัวเขามันจะต้องมีความลับกันแล้วแหละ เป็นความลับที่ที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะทำให้เราคิดมากน้อยอกน้อยใจนะคะ หรือหวาดระแวง มันก็เลยเป็นไพ่ที่ ที่อึดอัดเข้ามาในบรรยากาศพวกนี้เนี่ย การได้ไพ่ Let go of control issue เข้ามาค่ะ ไพ่จะบอกว่าอย่างที่ปูนิยามเสมอว่าไพ่ใบนี้คือแบบว่าช่างมันเถอะ ช่างแม่ง คือบางครั้งพอมันมีปัญหาอะไรที่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราเลือกที่จะปล่อยวางไม่เก็บทุกอย่างมาคิดมากเกินไปอะค่ะ มันก็ยังจะทำให้ความสัมพันธ์อะไปต่อได้ เพราะว่าคนของคุณอะเขาก็ยังรักยังใส่ใจยังดูแลคุณดีอยู่นะคะ ยังให้ความสัมพันธ์ ยังให้ความสำคัญกับคุณดีนะคะ บางรายก็อาจจะแบบซื้อของให้เงินเลี้ยงดูตามใจเราดี แต่ว่าอาจจะด้วย ด้วยอะไรสักอย่างของเขาอะบางอย่างอะมันอาจจะทำให้ให้เรารู้สึกอึดอัด ก็ได้นะคะ มันก็เลยแบบว่าถ้าเรายังเลือกที่จะอยู่ตรงนี้รักเขาอยู่บางทีเราก็ต้องเลือกที่จะปิดตาข้างหนึ่งความสัมพันธ์มันก็จะไปได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่อะค่ะ ปู่มองว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ไหนเนี่ย อะไรก็ตามอะ ที่มันทำให้เรารู้สึกอึดอัด ท้อแท้ ท้อถอย เสียใจ รู้สึกไร้ค่า ถ้าเรายังเชื่อในความรักเขาอยู่ ยังเชื่อในตัวเขาอยู่ ยังอยากประคับประคองความรักอยู่เนี่ย ปูก็อยากให้คุณแบบปิดตาข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็เอิ่ม เขาเรียกว่าปิดตาข้างหนึ่งแล้วก็ปลดปล่อยปัญหาที่มันเกิดขึ้นให้มันผ่านไปนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณอ่ะก็จะยังไปได้อยู่ในสามเดือนนี้เนาะ ปูมองว่าปัญหาร้ายแรงอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นค่ะ แต่ปัญหาส่วนใหญ่ที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะเกิดขึ้นจากความเครียดวิตกกังวลคิดมาก ความรู้สึกภายในของเราอะค่ะที่มันอ่อนแอนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าคุณรู้สึกแบบ เครียดอะไรมากนะก็ก็เลิกคิดอะค่ะ <laughs> ก็ปล่อยมันไปแล้วก็อาจจะไปพุ่งเป้าในเรื่องของการทำงานของเราก็ได้เนาะ สำหรับชาวราศีเมษของคุณผู้หญิงก็จะมีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวปู เดี๋ยวสำหรับชาวราศีเมษคุณผู้ชายเดี๋ยวปูก็จะทำคลิปให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สงสัยอะไรก็ให้คอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวปูเข้ามาตอบ หรือจะพูดคุยเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ poochiona ได้ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าคลิปนี้เป็นดวงทั่วไปอะเนาะ มันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ดูแบบด้วยความเพลิดเพลินนะคะ อย่าเก็บไปซีเรียสหรือคิดมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะ เจอกันที่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ